นี้เสนอเรื่อง บ่อน้ำลาวา หรือละครสั้น FC เรื่อง บ่อน้ำลาวา ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ หนาวกันเหรอ รอฟังดูกัน โอ้ยหนาวจังเลย หนาวมากค่ะแม่ โอ้ยไม่กล้าลงไปเล่นน้ำเลยตัวสั่นหิมะก็ตก เอ๋วันนั้นก็บ่นว่าร้อน ตอนนี้มาบ่นว่าหนาวอีกแล้ว โอ้ทำไงดีเนี่ย ต้องเสกให้มันร้อนเดี๋ยวก็บ่นร้อนอะไรเนี่ยโอ้ย อะไรเนี่ย ร้อนจริงค่ะ จริงมาก เฮ้ยโคตรหนาวเลยมันหนาวแบบอย่างหนาวเลยไม่อยากเดินไปไหนเลยอะ หนาวมาก ดูดิ หิมะตกเป็นกองเลย นางฟ้าก็หนาวเหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห มีเด็กคนหนึ่งแต่งตัวเป็น snowman แล้วโอ้โห เกินไปไหม โอ้โห ดูต้นไม้ ลอยหิมะไปหมดแล้ว หิมะหนักจริง โห แทบจะไม่เห็นใครเลยเนี่ย หนาวมากเลย เดี๋ยวผมขอ โอ้ยคุณอย่าวิ่งสิเห็นไหมโอ้ อะไรของคุณเนี่ย เดี๋ยวผลักตกลงไปเลย โอ้ย เนี่ยคนผลักคนอื่นหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้ย โอ้ย นี่เนี่ย โอ้ยนี่ก็วิ่งเหมือนเดิม โอ้ยฉันไม่ได้ถามเธอ ตรงไหนเนี่ย โอ้ย วันนี้ฉันจะท้าทายอำนาจ ฉันน่ะจะกระโดดขึ้นไปนี่แต่ยัง จะกระโดดไปบนบ่อแห่งหนาวตรงนี้ ใครอยากให้ฉันกระโดดบ้าง ฉัน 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 หนู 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 ผม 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 โอ้ หมดเลยเหรอ ทำไงดี นางฟ้าล่ะ หายไปไหนแล้ว เฮ้ย นางฟ้าอยากให้ฉันโดดไหม อยากเว้ย แน่จริงกระโดดดิ ไหนลองโดดดิ โอ้ยหนาว แน่จริงก็ลองโดดดิ เฮ้ย โอ้ท้าทายอำนาจอย่างนี้ จะโดดเลยไหมล่ะ โดดเลย โดดเลย ต้องร้อนแน่ๆ หรือว่าหนาวกันนะ กระโดดแล้วนะ เออ โอ้โหโคตรหนาวเลย บ่อหิมะ โอ้ยหนาว หนาวมาก ต้องอยู่ให้ครบ1 นาที หนาวกันนักใช่ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วหิมะหยุดตกได้ไงเนี่ย นั่นสิ บ่อน้ำสีส้ม มัน Amazing มาก ใครโดดก่อน ผมขอเลือกนะ ผมว่าคนแรกเลย อ่ะ โดดไป ว้าย คู่นี้ลงไป คู่ที่สอง ไป ว้าย เธอ คู่ที่สาม ว้าย ต่อไปหนู ไม่ หนูขอลงกับพ่อหนู โอ้ยจะไง ไปทั้งคู่เลยไหม ไปเดี๋ยวฉันโดดน้ำไป โอ้โห น้องไปก่อน ไป นางฟ้าไปด้วย ไม่ ไป ไป โอ้โห นางฟ้าอยู่คนแรกเลย นางฟ้ารอดได้ไง โอ้ร้อนแอบร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างทุกคน ร้อนกันไหม โอ้โห ข้างบนโคตรร้อนเลย ตรงนี้อย่างหนาว จริง โอ้เริ่มร้อนแล้วสิ เฮ้ย ร้อนมากเลย เนี่ย โอ้โห มันหายไปแล้ว ดูสิ โคตรร้อนเลย เฮ้ย ทำไมนางฟ้าไม่ลงอ่ะ เป็นคนเสกเองไม่ใช่เหรอ บอกแล้วมันร้อน เนี่ย อือหือ บ่อน้ำกลายเป็นสีส้มเลยอะ น้ำลาวารั่ว โห น้ำลาวารั่วเป็นกองเลยอะดูดิ ฉันลงไปด้วย ครั้งนี้ร้อนจริงอะไรจริง โอ้โห โดดอะไรกันมาเยอะแยะเนี่ย เปิดตาในน้ำได้กันเยอะแยะเลยเหรอเนี่ยโคตรร้อน แล้วใส่ชุดกันหนาวมาทำไมเนี่ยฮะ จริง พวกเธอใส่ชุดกันหนาวมาทำไม คนคะ เดี๋ยวเราไปดูเมืองหิมะกันค่ะ นี่เป็นบ้านของแก๊งพวกเรานะคะ แก๊งซากุระ โอเค นี่เป็นแก๊งของเรานะ นี่เป็นบ้านแก๊งของเราชื่อว่า แก๊ง บ้านแก๊ง Wawa นะคะทุกคน ถ้าใครอยากเข้าก็สามารถเข้ามาได้นะ ได้ โอเค เรื่องบ้านนี้นะคะ ต้องอยู่ทุกคลิปเลยนะ ถ่ายทุกคลิปเลย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบ้านนี้ทุกคลิปเลยนะ เพราะว่าบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านประจำของ บ้านช่องเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเพิ่มนะคะ โอเค มาชมเมืองของเรากันค่ะ เมืองนี้นะคะ บ้านนี้นะคะก็จะเป็นของคุณคนคนนี้ค่ะ นี่ ผู้หญิงผมน้ำเงินนะคะ เหลืองฟ้านะคะ นี้เราตั้งเองนะ ตอนนี้เราจินตนาการเองนะคะทุกคน ทุกคนอยากทำแบบไหนก็เรื่องของคุณเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นของคนนี้ค่ะ นี่ ชื่อน้ำมนต์นะคะ เป็นนางฟ้ารับบทเป็นนางฟ้านะ แล้วเรารับบทเป็นลูกนะคะทุกคน เรื่องนี้ก็จะไม่มีใครเป็นนางเอกหรือว่าพระเอกอะไรเลยนะ นางฟ้าเป็นนางเอกคนเดียวนะคะทุกคน เราก็ไม่ได้ออกเยอะนะคะ ถ้างั้นเราขออนุญาตเข้าบ้านแก๊งของเราก่อนนะคะทุกคน ร้อนมากๆเลย เฮ้ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บ เฮ้ย ไปพักผ่อนแป๊บ โอ้ย โอ้ย โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตกเว้ย บ๊ายบายจ้า